สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้กะบ่มีหยังเนาะพี่น้องอยากมาไลฟ์สด ขอเงินนำลุงสิบพันกีบเป็นเงินบาทกะ ตอนนี้กะ สิฮอด ได้บ่นอประมาณ สี่สิบสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทหรือได้หรือบ่ ไปจั่งใดก็ช่างแต่จั่งใดก็ขอมขอบใจลุงผู้ใหญ่ใจดีเติมเงินให้ สิบพันกีบ <laughs> ขอลุงสิบพันพี่น้องขอบาทละสิบพัน <laughs> เบิ่งอัน อันนี้นะผัก อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยอยู่ลาว สบายดีผู้ใดเข้ามาใหม่ หนึ่งคนสบายดี แนะนำตัวได้เด้อ สิพาเบิ่งผักนี่นะ เลขปลูกเนาะพี่น้อง นี่ มะเขือ ผักหอมเป นี่ สบายดีหนึ่งคนแนะนำตัวได้เด้อพี่น้อง แล้วกำลังขุดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขุดดินนะ สิเฮ็ดนานผักนะข้อยตัดต้นหักออกแล้วตะกี้มันมีต้นหักกับ หากมักถั่วนี่เนาะ นี่ผักหอมเล็กหวาน พี่น้อง กำลังงามเลย ลมขนาดพี่น้อง ต้นมะเขือ YouTube ก็บ่ไปฮอดไสดอกพี่น้องเอ้ยจักแนวใดดอก เมื่อยแล้วแหละ คร้านเฮ็ดแล้วแหละ ขี้คร้านแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็น ลำกระพุก หมากกระพุกว่าซั่นซะนกมันกินเด้พี่น้องอันนี้ นี่ <coughs> บ่สำบายปานใดพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอ สิพาลงพุลงทุ่ง สิย่างพู้นเด้พี่น้อง ไปเอาเสื้อแขนยาวก่อน อีแม่เลานอน นอนเพิ่นนอนน่ะพี่น้อง ท่าข้อยอยู่นี่แป๊บหนึ่ง แม่ ขอย่างลงไปหาหน้าแป๊บนึงเด้อ
มายัง
ไปเห็นอยู่แล้วเลาะไปแป๊บนึงเดี๋ยวเขามา
มาเลย
หาหน้าอยู่แล้ว ขอไปเบิ่งหน้าแม่พายเด้อ แต่จะสิเมื่อบ่ายเขามาเขาจะไหนลงให้เขาว่าเดี๋ยวไป บ่าย ทำเรือไปเขาก็ไป
หอนท้อง
อืมย่างไปในห้อง ไปพี่น้องเด็กสิพาไป หมวกก็บ่ได้ถือดอกอาบแดดแน่ เสียงก็บ่สบายปานใดพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอ เด็กสิพาไปเบิ่ง สบายดีสองคน อันนี้ พี่น้องเขา หยัง หมากส้มปีพี่น้อง สิส้มก็บ่ส้มพอดี <laughs> หมากส้มพอดีผู้ใด อั่นอยู่นี่ เบิ่งไลฟ์สดอยู่นี่ทักทายสบายดีเด้อ สบายดีโอ้อยากไปเล่นอะบ้านอ้ายนี่เด้ <laughs> สบายดีสบายดี แต่ผู้ไลฟ์ก็บ่ค่อยสบายปานใดดอก เป็นหวัดเป็นไออ้ายเอ้ยอากาศเปลี่ยนจั่งใดก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อทางนั้นเด้อ สิพาเลาะเบิ่งทุ่งนานี่นะ นี่ ผักกระโดนน่ะพี่น้อง กินกับก้อยกุ้งนี่ ผักกระโดนงามๆนี่ พาเลาะเบิ่ง เสียงหยังเนาะอื้อๆเนาะ อืม ปีหน้าอยู่ดีมีแรงเรียกว่าสิได้เฮ็ดนาจักสิได้เฮ็ดหรือบ่ บ่มีรถไถพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิเก็บ เงินจักหน่อยจั่งสิซื้อไถมาเฮ็ดนา เฮ็ดอยู่ทางหน้าทางนี่แหละ อยู่ฝั่งนั้นเขาเจ้าปลูกหมากโมเด้พี่น้อง พาเลาะเบิ่งดอกผักกะแยงหลายๆมาผักกะแยงแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องหอมๆสิเลาะพาไปสุดหางนามันมีท่อน้ำพี่น้องต้นว่าจริงๆมันเฮ็ดได้อีกไร่หนึ่งนานี่นี่แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดกั้นไว้ซั่นได้ดินหน้าทางหมดเลยเด้อพี่น้องหน้าทางเลยนี่ออกไปนี่แม่นหนทางเสียงหยังเนาะอื้อๆเนาะคือเสียงงัวในพังน่ะเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดบักโม่ฟังยามนี้ก็แม่นยามใกล้สิหากบหาเขียดแล้วพี่น้องเอ้ยขุดกบขุดเขียดแล้วเด้นี่รถหนทางบ่จั่งใดก็ขอบใจเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งอยู่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังลงเนาะพี่น้องอ้ายเพิ่นเติมเออบ่แม่นอ้ายลุงเนาะเพิ่นเติมเงินให้ขอขอบัตรนำเพิ่นสิบพันเพิ่นก็เลยเอาให้ <coughs> โอ้นั่นนี่เป็นตามีปลาแท้เนาะโอ้เป็นตามีปลาแท้เนาะโอ้เป็นตามีปลาแท้บ่ฮู้ว่าอยู่นี่มีปลาบ่นี่บวกนี่มีปลาบ่นี่มีปลาบ่นี่บ่มีเนาะพี่น้องนี่มีปลาบ่นี่เบิ่งสิพาลงไปเบิ่งลงมีปลาบ่นี่เนาะมีหยังบ่มีหยังเลยพี่น้องโอ้ยบ่มีหยังเลยบ่มีบ่มีพี่น้องเอ้ยปลาก็บ่มีบ่อนก็ขุดกระปูขุดบ่ถึงนี่นี่น้องนี่เบิ่งน้องนี่พี่น้องเบิ่งนี่มีปลาบ่นี่ โอ้ มีแต่ปลาซิวค่ะพี่น้อง นี่ มีแต่ปลาซิว เขาขุดกระปูนี่ เออโอ้น้ำมันจับเกาะหัวแล้วพี่น้องเอ้ย หูกบหรือหูเขียดเนาะนี่ โอ้แบตเตอรี่เขาเนี่ยได้นะ แบตเตอรี่เขาคือสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาคือสากแบตเตอรี่ไว้อยู่ปะ หึ เป็นไงบ้างนี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ เป็นแบตเตอรี่ เบิดแม่นมันดับกระทันหันเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเบียงหมู่ค่ะ บ่คุ้มหมู่พี่น้องเห็นบ่ เห็นอยู่บ่ มันนั่นเนาะ บ่ฮู้เขาปลูกจักพันธุ์ พาเลาะเบิ่ง โอ้ย เสียงหยังเนาะอู้ๆเนาะฟ้าฮ้องบ่ แม่นว่าฟ้ายังสิมาฮ้องยาม นี่ เอาดินมาคูนนี่พี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็มีห้องน้ำคือกันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่นะ ต่อไปมันสิเป็นบ้านคนเบิดเลยนี่ แล้วคือว่า สากแบตเตอรี่เนาะ คือว่าแบต แบตเตอรี่ต่ำ แบตเตอรี่ต่ำพัดว่า โอ้โหเขาสิลัดไปนี่ได้บ่ ลัดไปบ่ได้ ป้าดอกผักกะแยงพี่น้อง โอ้โธ่ ผักกะแยงนะ หลายแท้ว่ะ อืม ให้นี่ผักกะแยงหลายแฮงป้าดโธ่ พี่น้องเอ้ย หลายอีหลีดอกผักกะแยงแม่งงามงามแหม โอ้โธ่ งามแฮงงาม โอ้ สอนเด้ อืม แกงหน่อไม้พี่น้อง แจ่วมะขามก็ได้ เออคอยสิพาลาดไปนี่นะพี่น้อง พาไปเบิ่งน้ำในห้องหนึ่งก่อน ก็จะเอาป่านหน่อยปลูกหมูนี่นะ นี่ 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 น้ำ ว่าจริงมา มาปลูกผักอย่างนี้ก็ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่า น้ำนี่เขาบ่ต้องสูบ ขุดขึ้นมา ดินนะ ปลูกนี่เลยก็ได้ แม่เล็กสิพายางไปนี่แล้วพี่น้อง ลัดไปนี่ ต้นมะตาลนี่สามต้นสี่ต้นนี่ ห้าต้นหกต้นนี่ <laughs> เออ มาสิพาลัดไปนี่นี่ แบตเตอรี่ข่อยเหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สากมันคือบ่ขาวเนาะ เนาะไปไผมาถิ่มขยะนี่โอ้ตะยันแก้วบาดขาเห็นเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดหน้าแซงได้พี่น้องนี่นี่ นี่นะ ว่าหน้าแซงนี่ ตะกี้ก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดจักเทื่อ มาปีนี้มีเฮ็ดหน้าแซงเสยเพราะว่าน้ำในหนองมีหลายเนาะเขาเจ้าก็เลย มาเฮ็ดหน้าแซง น้ำ รดน้ำนี่นี่ ไปส่งน้ำ แม่นลีเขาเจ้าเฮ็ดหน้าแซงโอ้พี่น้อง แม่นลีรดน้ำพี่น้อง แล่นขี้พุ่นไงกุ้มๆ เมื่อละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ย่างเมื่อก่อน โอ้ พามาเบิ่งซื่อๆดอก แบตเตอรี่ก็เบิด ชั่วโมงหรือเวลาก็ยังบ่ได้นำเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ย รถดูดรถ ไถ ไม่ใช่พวกนิดบ่ หมักตึงตังพี่น้อง อ้าทุ่งงามอะไรวะ พี่น้อง งามเลยวะ อืม งามเลยวะ ตึงตังนะพี่น้อง มันพ่วงพ่วง มาแกะนี่มันออกแล้วก็ สีกนี่นี่ให้มันต่อกันพี่น้อง สีกนี่นี่แหละ ต่อกันนี่ ต่อขึ้นขึ้นต่อกันขึ้นงามขึ้นยัง คิดเห็นตอนยังน้อยวะ <laughs> มาเล่น นี่ใส่หนอต้นมะขามอยู่วางนี่ไงต้นมะขาม แม่นแหละ ป้าตกกี่พุ่นไงกลุ่มบัด พี่น้องเอ้ย บ่ไปดอกตามหนทางขี้ฝุ่นหลาย เมื่อดีกว่าเนาะพี่น้องเมื่อทางหนทางนี่หนทางบ่ไหวดอกขี้ฝุ่น ฝุ่นหลายพี่น้องเอ้ยไข่แต่ลมมันไปพุ่น คือสิมีปลาอยู่เนาะพี่น้องเนาะข้อยว่าเนาะ สบายดีหนึ่งคน นี่ มีอยู่พี่น้องเอ้ยปลา วันเวลาก็จะผ่านเร็วไว วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยบ่มีหวนกลับ ไปเรื่อยๆอยู่มื้อนี้ก็เท่ากว่าเมื่อวาน ดอกหยักคิ้ว บางคนก็ใบหญ้าเพิ่น มันมันบานเบิดแล้วนะพี่น้องอันนี้นะ แต่ตัวมันบ่ทันละบานนั่นส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ยเฮาเด็ดนะพี่น้องนี่ๆๆๆ กล้องมันบ่โฟกัสเนาะ กล้องมันบ่โฟกัสนะพี่น้อง ก็อย่ามันเถอะ เวลา มีดผาดมีดบาดหรือว่าควรถือ ก็สิเอาดอกอันนี้ เอาใบมันนี่ยำใส่ บาดมันก็เซา มีแต่ขยะพี่น้องเอ้ยเขามาทิ้ง ไปทางนี้ก่อนเด้อ เพราะว่ารถบ่มาแล้วย่างเลาะไปทางนี้เบิ่ง บ่มีเงินเหียเลยเนาะไผก็เนาะกระเป๋าเงินนะ กระเป๋าเงินไผก็บ่เหีย ต้นหมากกะทัน โอ้ไผ่ต้นนี้บักใหญ่เลยว่ะ ต้นตาลต้นดู บักใหญ่เลย มักเล็บแมว กอไผ่ ไม่มีอะไรในกอไผ่ แบตเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง กะจังได๋ก็ได้พาพี่น้องย่างเบิ่งแหล้วเนาะโชคดีหลายเติบพี่น้องเอ้ยได้หน้าทางเบิดเลยขอบคุณอันผู้ที่มีจิตใจเมตตาให้ได้ซีไลเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่รับชมขอบใจขอบใจหลายๆแล้วก็ขอบใจสองคนที่รับชมเบิ่งอยู่ในตอนนี้เล็กกับบ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเล็กบ่มีคำเว้าคือคนอื่นเขาเทคนิคบ่คือคนอื่นว่าซั่นซะเขาจะมาถิ่มขยะนี่แหละใส่ <sighs> บุญตาลาโคกยังอีกบ่เฮิงเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งผู้ใดบ้านไก่เฮือนเคียงอย่าลืมแวะเวียนมาเล่นน้ำแน่ซาเล้งมาอีกแล้วคันหนึ่งนี่คือเฮือนเล็กนะพี่น้องสร้างโดยน้ำพักน้ำแรงหาเงินได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แต่งงานกันมากับตาเดชก็ได้เฮือนหลังหนึ่งผู้ที่เฮ็ดให้ก็คือแม่เฮ็ดให้อืมเฮือนที่เฮ็ดแม่เฮ็ดให้นะพี่น้องแบตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ แบตหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเล็กสิพาไปเบิ่งอันนั้นดีกว่าเบิ่งต้นที่เล็กเอามาปลูกอยู่ลาวเอามาจากไทยต้นหยังแหน่ไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งก่อนแบตสิเบิด <laughs> สูบน้ำแบบนี้แหละพี่น้องสูบน้ำอาบยังบ่มีเงินใส่ใด <laughs> นี่ต้นทุเรียนหนึ่งต้นต้นลิ้นจี่ลิ้นจี่กำลังแตกดอกออกใบกำลังออกใบใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่เล็กมาประมาณเจ็ดเดือนได้แหละของก็ออกใบหดน้ำเลยเลยนี่คือต้นมะอึหรือว่าฟักทองอันนี้ก็สิเป็นอันน่ะโดยโดยขอบใจอันนี้ก็คือทุเรียนอันนี้ก็คือเบี้ยมังอึคือกัน อันนี้จะเป็นต้นมะปราง ดีแต่บ่ตายพี่น้องเอ้ยมันคล้ายๆต้นมะม่วง แล้วก็มีเล็กมาอยู่ใหม่ก็ยังบ่ได้ปลูกหยังหลายเนาะปลูกกล้วยนั้นจักต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นแล้วก็มีอ้อย มีผักมีซีซ่อมนี่แหละพี่น้องพอได้เก็บกิน จังไดขอบคุณสี่ล้านคน <laughs> ที่รับชม สวัสดีพี่ภูตะวัน สวัสดีทุกคนนะ เล็กก็คิดถึงทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าช่วงนี้ด่านยังไม่เปิด เล็กก็ไปไม่ได้ เล็กก็ไม่อยากลักลอบไปเหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าถ้าไปแล้ว มันสถานการณ์ยังไม่ปกติ เราก็ต้องไปหางานกว่าจะได้ <laughs> เนาะ อันนี้ก็คือต้นหมากนาวเด้อขอบคุณหลายๆพี่ปูตะวัน อันนี้ก็ต้นมะนาวเล็กอะไรเอามาปลูก อืม โอ้ย